รอพี่น้องอยู่นะครับท่านผู้ใหญ่ก็เป็นคนแนะนำ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็
แล้วก็นำทางพี่น้องถวายนะครับ
พบกันเช่นเคยครับที่ศรีณรงค์ครับเป็นวันที่สองของ
ส่วนคณะพระสงฆ์ที่ พุทธบายรออยู่บนเมรุนะครับก็ยังประบายรออยู่
แอลทีภาพยนตร์ครับ หนังจอยักษ์จอใหญ่ของดี อีสานใต้เมืองสุรินทร์ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้จองเรียนเชิญนะครับ
สุดเขตอีสานใต้นะครับวันนี้ขึ้นจอตั้งแต่สองโมงเช้าแล้วนะครับพี่น้อง
อ่ายังไม่ได้จองจองเลยยี่สิบบาท ยี่สิบบาทสี่พื้นสี่พื้น
เนี่ยครับ
หรือใครจองแล้วนะครับเดินทางมาแจ้ง
จอสี่สิบเมตรครับ
ความประสงค์ให้เจ้าหน้าที่
ใหญ่ตระหง่านตานะครับ
นะครับแล้วก็รับผ้าสี่ผืนนะครับเดินทางขึ้นไปบน
อยู่ห่างจาก ที่ฉายประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับพี่น้อง
เมรุได้เลยนะครับส่วนเจ้าหน้าที่เรานะครับทางการเรานะครับจะมีภาพให้เรื่อยๆ
ทางนี้ก็เป็นตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงเสียงกลางทางด้านขวามือของจอนะครับ
ครับแล้วก็รับผ้าจากจากเมรุ
ก่อนอื่นนั้นต้อง
ไว้ข้างล่างด้วย
บอกพี่น้องก่อนนะครับว่า
นะครับ จะได้บอกให้พี่น้องเรามาจองเตรียมจองผ้า
ทำไมผมต้อง ยืนถ่ายด้านข้างแบบนี้นะครับเพราะว่า
ในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าแดดร่มลมตกและอากาศกำลังเย็นสบายสบาย
ยืนถ่ายตรงๆ เห็นไม่เต็มจอครับพี่น้องเห็นไม่เต็มจอมือถือนะครับก็เลย
สะดวกสบายกับการมาสร้างบุญสร้างกุศล
หาวิธีการที่จะให้พี่น้องได้ดู
การมาจองเช่าผ้าบางสุกุล
ได้เต็มจอด้วยนะครับแล้วก็
ในวันนี้
บอกถึงสาเหตุสำคัญครับว่าทำไมแอลที
อากาศมันร่มเย็นเย็น ท่านผู้ใหญ่สาธุแล้วก็
ถึง
ดีใจครับ
ต้องขึ้นจอกลางวันครับพี่น้อง ดูสังเกตที่ธงนะครับ ธงนี่เวลาลมปลิวสะบัดก็จะเป็นเก้าสิบองศาอย่างนี้แสดงว่าลมบน นี่ลมแรงมากครับลมหลังจากประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชั้นนะครับ นั่งร้านสูงเก้าชั้นก็พอๆกันกับตึกประมาณ ห้าหก ชั้นนะครับพี่น้องนะ ลมแรงมากเลยครับถ้ายิ่งดึกยิ่งแรงครับยิ่งเย็นยิ่งแรง วันนี้เลยขึ้นจอตั้งแต่
อ่าโอเคนะครับ
สองโมงเช้าครับหรือแปดนาฬิกาตรงนะครับพี่น้อง
ท่านพระครูโอภาสธรรมพันธ์ท่านก็มาแจ้งไว้แล้ว
เพื่อ เป็นการ
นะครับว่าโฆษกของ
เตรียมความพร้อม
เสียงไม่แหบไม่หายแห้งหรอกนะครับ
ในการใช้ภาพ ในการ คืนนี้นะครับ แล้วก็ระบบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับพี่น้อง
มาบูชาผ้าบางสกุลได้เลยนะครับ
นี่ลำโพงทางด้านขวามือให้เห็นแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับพี่น้อง
มาบูชาผ้าบางสกุล เพื่อจะถวายอุทิศให้
เบสกลางแหลมนะครับ
สำหรับ ที่เราได้สร้างในพระ
ฮอนสองสองโหลครับเสียงกลางหนึ่งโหลนะครับพี่น้อง
ในขณะนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะอุทิศไปให้พระพุทธต่างของไป
หนึ่งโหลก็ยี่สิบสี่ดอกนะครับ เสียงกลางสิบห้านิ้วครับเสียงแหลมก็สองโหลครับ
ไม่ว่าจะเป็นบุญญามนุษย์บุญญาปู่ย่าตายาย
เบส ทั้งหมดเก้าสิบหกดอกนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้านะครับพี่น้อง
เราก็สามารถที่จะอุทิศให้ได้
เครื่องปั่นไฟสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับระบบใหญ่ๆแบบนี้ใช้
จะเป็นของชาวเรานะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดที่อยากจะ
หนึ่งข้างต่อหนึ่งตัวนะครับเครื่องเสียง
บูชา บางสุกุลเพื่อทอดถวาย
หนึ่งข้างต่อหนึ่งตัวครับ
นะครับอุทิศไปให้ผู้ใหญ่ส่งที่เมนเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดนี่ พี่น้องชาว
จากที่ส่งได้เลย
เอฟซี ที่ได้รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ
เชิญเลยนะครับ ท่านใดที่
ระยะห่างจาก
ได้บูชาผ้าบางสุกุลไว้แล้ว
แท่นฉายไปยัง
นะครับมาแจ้งความประสงค์ได้ที่
ที่บ้านของ เอฟซี ประมาณ
ทางท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยได้เลย
ยี่สิบแปดถึงสามสิบกิโลเมตรยังได้ยินว่าเป็นเสียงหนังฉายหนังนะครับพี่น้อง
นะครับ ท่านก็จะได้ ให้ท่านรับผ้า
ก็ดังเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับหน่วยเอตองหนึ่ง
แล้วก็นั่งเดินขึ้นไปที่เมรุนะครับจะได้ทอดถวาย
ของแอลทีภาพยนตร์นะครับ
คณะพระสงฆ์และเทวานุเถระ
ถัดไปจากทางนู้นเห็นรถจอดอยู่เนี่ยนะครับพี่น้องประมาณ
พระ สงฆ์ท่านก็จะได้ส่งพื้นถวาย
สองกิโลนะครับพี่น้อง
ผ้าบางสุกุลใน
ก็จะเห็นรถเอฟซีจอดดู
ขั้นตอนต่อไป
รถหนังอย่าง
ครับ ส่วนท่านใดที่กำลังเดินทาง
คึกคืนครับพี่น้องเหมือนปรากฏการณ์
ทางเข้ามา
อะไรสักอย่างธรรมชาตินะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับพี่น้องหนึ่ง
เรียนเชิญเลยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านได้บูชาผ้า
ทางนี้มีอยู่สองคันครับจอดดู
บางสุกุลไว้หรือยัง
เป็นรถ
ถ้าบูชาแล้ว
ของเอฟ ซี ที่จอดดูรถหนังนะครับ
มารับผ้า
แล้วก
นะครับ
็
ขวามือผมได้เลยนะครับเมื่อรับผ้าแล้ว
ทางนี้อีกหนึ่งคันครับพี่น้อง มีอยู่ สามสี่คันครับรถหนังบังไว้นะครับ
ก็เดินทางไปที่ อยู่นี้ได้เลย
เมื่อกี้ผมก็ไปยืนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
อาจจะได้
ผมก็เลยเดินไปถามเขาว่า
ทอดถวาย
พี่พี่จอดจอดรถทำไมครับก็บอกว่าหนังอะไร
อุทิศเป็นพระผู้ใหญ่ ในวันนี้นะครับสำหรับ
กลางจอตั้งแต่กลางวัน <laughs> ใหญ่แท้ก็บอกแกครับ
ได้
ก็เลยพากันจอดพาลูกพาหลาน
ได้ดอกว่าทาง
ถ่ายรูปดูนะครับว่า
เพราะฉะนั้นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับกับทุกคนทุกท่าน
ไม่เคยเห็นครับว่าหนังอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ครับ
เก้าพระบาท
พี่น้องท่านใดที่สนใจหนังกลางแปลงที่จอใหญ่ๆเครื่องเสียงเยอะๆระบบเสียง
ขาวแม่ยาย
ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี
เดินทางเข้ามาสู่สนามลานบุญแห่งนี้ได้เลยนะครับ
สมเกียรติท่านเจ้าภาพ ทุกโอกาสนะครับ
มาเป็นเจ้าภาพ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ แอล ที ภาพยนตร์ครับเสาะกราวบันเทิงศิลป์ยินดีเป็นสื่อกลางนำเสนอผลงานของท่านนะครับ ให้
อุทิศเป็นพระผู้ใหญ่โดย
พี่น้องทาง เอฟ ซี ทางบ้านได้รับชม
คุณยาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่น้อง
อายุ
ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ